ขั้นตอนแรกก็คือเราจะมาดูว่าเราจะเติม ดูยี่ห้อรถว่ารถยี่ห้ออะไรเราก็ใส่ป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับ
อ่า
เรียกรุ่นยี่ห้อรถครับ
เล็กซัสกับป้อนเข้าไป
สมมติว่ารถรุ่นนี้เขาจะบอกรหัสเกียร์เติมเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ15 ลิตร 12 ลิตร ถ้าเรารู้แล้วว่าการเติมไปเท่าไหร่แล้วก็ย้อนกลับไปเลยครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกก็คือฟอกก่อนครับฟอกน้ำมันเก่าก่อน
อ่าฮะ
ก็กดเข้าไป ก็ทำความสะอาด ตอนนี้ เขาจะบอกว่าเราจะฟอกเท่าไหร่
กี่นาที
กี่นาที ครับก็บวกลบตัวนี้
ปกติจะประมาณ30ใช่ไหม
ก็
ยิ่งนานยิ่งดี
แล้วแต่น้ำมันเก่าครับดูเรื่องน้ำมันด้วยครับ
อ๋อ อืม
ถ้าบางคันก็ดำแล้วก็ฟอกนาน
ถ้าสีอย่างนี้ก็
ยิ่งนานยิ่งดีครับ ก็เหมือนเครื่องซักผ้านี่แหละครับ
15 นาทีไหม
อันนี้เราเอาไปสัก20ดีกว่านะครับ
หรือว่า 20 ครับ โอเค
20 30 40 50 นาทีฟอกได้ครับยิ่งนานยิ่งดี
ครับ
ถ้าเสร็จแล้วเราก็กดทำงานได้แล้ว
ทำงาน
ฟอกเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เติมน้ำมันเข้าไปนะครับ เติมเสร็จแล้วเราก็ใช้การแลกเปลี่ยนโหมดตัวนี้นะครับ ก็คือจะเอาน้ำมันใหม่ไปดันน้ำมันเก่าออกมาครับ ก็ใช้โหมดปกติเลยครับ เราก็จะป้อนเข้าไปเราจะเติม น้ำมันใหม่ไปกี่ลิตรอย่างนี้ สมมติว่า 1.27 8 ลิตรเราก็ใส่8 ลิตรครับ อันนี้มัน1.28 1.28
20ก็ได้เหรอ20
20ครับ ถ้าเสร็จแล้วเราก็ทำงานนะครับ เข้ามาถัง
อ่า
ครับตอนนี้ก็จะทำงาน
คือตัวน้ำมันใหม่
เออสีต่างกัน
เข้าไป
น้ำมันใหม่นี่จะลด
น้ำมัน
อันนี้เป็น
น้ำมันใหม่จะดัน
น้ำมันเก่าก็จะมาอยู่ถังนี้
แล้วก็ดันน้ำมันเก่าออกมา ก็จะมีเกียร์บอกกับดูตัวเลขกิโลพี่อันนั้นคือเราตั้งไปลิตรสอง ลิตรสองก็คือน้ำมันใหม่เข้าไปลิตรสอง
อ่า
ดันน้ำมันเก่าออกมาอีกลิตรสอง
อ่า
ครับแต่ใกล้เคียงกันแค่นี้แต่จริงๆอ่ะถ้าจะให้ดีอ่ะถ้าเรารู้ว่าเกียร์ตัวเนี้ยมีกี่ลิตรเราควรดันเท่านั้น จะดีกว่า
อ๋อ
เท่ากับจำนวนน้ำมันที่มีอยู่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้มัน12 ลิตร
น้ำมันมันขาดแล้วใช่ไหม